ร้านแบบมันไม่ใช่แบบอยู่ไกลอย่างเดียวนะแม่งอยู่ใต้สะพานด้วยประเด็น ทุเรียนนะครับทุเรียนที่มีข้าวเหนียวยัดอยู่ตรงกลางที่เรา
Wow.
เฮ้ยไม่ได้ใส่ seat belt เพราะไม่มีมือใส่ครับแล้วก็โหลดหกใส่รถครับผม โอเคครับเราก็ขับ มาตามเส้นรังสิตปทุมธานีนะครับจำไว้พอเลยเลยมหาวิทยาลัยปทุมธานีปุ๊บเนี่ยให้เตรียมยูเทิร์นพอยูเทิร์นพอยูเทิร์นกลับมาปุ๊บเนี่ยร้านอยู่ใต้สะพานนี่จ้า โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้านเจ๊นกแล้วนะครับผมกระท้อนซิ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปชิมกันว่ากระท้อนทรงเครื่องแล้วก็มีเมนูอะไรอีกมากมายแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องกินกันก็คือไอ้ทุเรียนอ่ะที่แบบผ่าตรงกลางแล้วก็ยัดข้าวเหนียวมูนลงไปแล้วก็เห็นมีไอศติไอไอไอศครีมด้วยอ่ะอยู่บน top อ่ะฮะเป็นสองสกู๊ปสามสกู๊ปแบบแบบโอ้โหโคตรน่าล้นอ่ะน่าทะลักมากเดี๋ยวเราไปดูว่าเมนูที่เราเห็นในรูปอ่ะกับของจริงอ่ะมันจะเหมือนหรือต่างกันยังไงเดี๋ยวเราลองลงไปชิมกันดูครับไป ทุเรียนนะครับทุเรียนที่มีข้าวเหนียวยัดอยู่ตรงกลางที่เราเดี๋ยวมาลองชิมกันแต่เขาบอกว่าให้เลือกทุเรียนก่อน ให้มาเลือกชิ้นทุเรียนก่อนในส่วนของทุเรียนเนี่ย
อันนี้เจ็ดร้อยแปดสิบบาท
มันก็จะมีใส่ข้าวเหนียวไว้แล้วยัดข้าวเหนียวไว้ตรงกลางแล้วแต่ว่าถ้าเกิดจะใส่เพิ่มเติมไอศครีมก็เดี๋ยวต้องบอกเขาใช่ป่ะครับอันนี้ต้องเลือกทุเรียนก่อนใช่ป่ะครับ อย่างนี้แต่ละแต่ละกล่องก็ราคาไม่เท่ากันใช่ป่ะครับ
ใช่
แล้วถ้าเกิดใส่ไอติมเข้าไปก็คือใส่ข้างบน top เข้าไปก่อน
ใช่ ราคาแปดร้อยแปดสิบบาท
อย่างอันนี้อันนี้นะครับก็จะสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็จะสองร้อยห้าสิบบาท ต้องเลือกเอาตามเนื้อที่เราชอบนะครับผมอันนี้เป็น อันนี้ทุเรียนหมอนทองหมดเลยใช่ป่ะครับ แล้วเราอย่างนี้เราถ้าเกิดเราจะชิ้นแบบไม่เละมาก
เออปกติทุเรียนที่ร้านนะคะจะไม่ไม่ใช้เละแล้วก็ไม่ใช้แข็งค่ะจะเป็นเนื้อกำลังทาน
ได้ครับ อ่าอย่างนั้นเราลอง มีกล่องไหนที่มีสองชิ้นบ้างครับ
เดี๋ยวดู ได้ไหมคะ สองร้อยแปดสิบบาท ปิดกล่องไหมคะ
อะไรนะครับใส่ไอศครีมด้วยได้ใช่ป่ะครับ
ใส่ได้ค่ะแต่ว่าเพิ่มลูกละสิบบาท
ได้ก็คือใส่ข้างบน top ข้าวเหนียวไปอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคได้ครับ เอาเลยครับ
รับสองลูกนะคะส่งมาได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ใส่ไอศครีมสองลูก
ครับตอนนี้เราก็ได้ข้าวของที่เราต้องการมาหมดแล้วนะครับ อันนี้มีกระท้อนทรงเครื่องส้มโอทรงเครื่อง น้ำปลาหวาน อันนี้ก็คือทุเรียนที่อยากมากินนะครับ มีข้าวเหนียวตรงกลาง แล้วก็มีไอศครีม แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะ ตอนนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปกินบนรถกันดีกว่านะละลายใส่มือ เฮ้ย ไม่ได้ใส่ seat belt เพราะไม่มีมือใส่ครับ แล้วก็รถหกใส่รถครับผมหกใส่รถหกใส่รถ
ซ้าย
ซ้ายไม่ได้มีรถตามมาอยู่ ใส่ seat belt ก็ไม่ได้ครับ แล้วก็เม็ดถั่วหกใส่รถลงเรื่อยๆครับผม ไม่สนุกละ อะไรนะ ไอศครีมทุเรียนข้าวเหนียว ทุเรียนไอศครีม everything ทุกอย่างแม่งรวมกันอยู่ในชิ้นทุเรียนนะครับ ของร้านเจ๊นก ที่เรามาไกลจนถึงปทุมธานีเลยนะรังสิตปทุมธานี เพื่อที่จะลองมาชิมอันนี้ดูนะครับผมก็คือจริงๆแล้วไอศครีมก็คือไอศครีมกะทิธรรมดานะที่เมื่อกี้เราไปถ่ายมา แต่ว่า ความ Amazing ของมันก็คือ มันเป็นการรวมตัวกันระหว่าง ไอศครีม ไม่ถ่ายเลยนะ มือมือถ่ายยังไม่โปรนะครับผม ก็คือมีไอศครีม มีข้าวเหนียวนะครับผม แล้วก็มีเอ่อทุเรียนเป็นการรวมตัวกันของสาม layer ข้างล่างสุดนี่เป็นทุเรียน แล้วก็มีข้าวเหนียวอยู่ตรงกลาง แล้วก็มี เอ่อ ไอศครีม on top อยู่ข้างบนเป็นไอศครีมกะทิลอดช่องนะ เฮ้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วไอศครีมเขาก็รสชาติดีนะเว้ย รสชาติรสชาติใช้ได้เลยอ่ะ อือฮึแล้วก็ อืม ได้กลิ่นทุเรียนหอมขึ้นมาเลย เพราะว่า เพราะว่าแน่นอนที่สุดทุเรียนมันคือกลิ่นแรงใช่ป่ะ มันเป็นผลไม้กลิ่นแรง แต่เวลาจะหยิบอันนี้กินขึ้นมาทีนึงอะบอกได้เลยว่าแบบโคตรยาก ถ้าเกิดจะซื้อกลับบ้านไปมันก็คงไม่ได้ เพราะว่ามันก็จะละลาย ก็ต้องแม่งกินกันอย่างเงี้ยครับผมอย่างเงี้ย อือฮึ
อืม
อืมอืมก็สงสารเห็นใจนะ คนที่ต้องมากินต่ออะก็เข้าใจเนาะอือฮึแต่มันก็จำเป็นอ่ะ มันไม่มีที่ลงจริงๆอ่ะ คือร้านแม่งก็ไม่มีประเด็นแม่งร้านร้านก็ไม่มีไม่มีที่นั่งอ่ะต้องซื้อกลับบ้าน แต่นี่มันไม่ใช่ของซื้อกลับบ้านนะเว้ยมันไม่ใช่ของซื้อกลับบ้าน ถ้าเกิดไม่ใส่ไม่ใส่ไอศครีมอะซื้อกลับบ้านได้
อืม
อืม
แต่ถือว่า โอเคไหมมาถึงมาถึง
โอเคเมื่อกี้ถามเขาว่า ถ้าเราจะเลือกเนื้อทุเรียนแบบที่เราชอบแบบแบบไม่เละจนเกินไปทำไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องห่วง เขาบอกว่าเขาคัดเฉพาะทุเรียนที่มี texture เนื้อกำลังดีอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นอ่ะมันไม่สามารถจะผ่าและยัดข้าวเหนียวเข้าไปได้ ถ้ามันเละมันทำอย่างนี้ไม่ได้ อืม แล้วถ้าเกิดมันมันมันแข็งเกินไป มันก็จะไม่หอม เพราะฉะนั้นเขาต้องการให้มันทั้งหอมด้วย แล้วก็ไม่เละจนเกินไป จนสามารถผ่าครึ่งแล้วก็ยัดข้าวเหนียวลงไปได้ ก็เลย ก็เลยเป็นเนื้อที่กำลังพอดี แล้วก็เป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆนะ อืม อืม ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งไอเดียการทำธุรกิจที่ ที่เจ๋งมากเว้ย คือแบบผ่าครึ่งทุเรียน เอาข้าวเหนียวมูนยัดเข้าไป ก็น่าก็น่ากินอยู่แล้ว แม่งยังท็อปปิ้งด้วยไอศครีมอีก ซึ่ง ซึ่งแบบ ความหอมกะทิ ความหอมทุเรียน ความหอมข้าวเหนียวมูน everything แม่งผสมผสานความหอมได้อย่างละเอียดละมุนสุดๆ เออ เฮ้ย ยอมรับว่า ไอเดียดี แล้วก็อร่อยด้วยนะครับผม
แต่ต้องกินที่บ้านนะเพราะว่า
ต้องอยู่ที่บ้านเละแล้วเละแล้วเนี่ยเนี่ยปกติจะเป็นคนที่ไม่กินมุมมาม เวลาแบบมีกล้องมาถ่ายอ่ะจะไม่กินมุมมามนะไม่กล้าอือหือต่อให้ไม่มีอ่ะยังไม่กล้าเลย แต่วันนี้ไม่ไหวละ
อืม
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 เต็มที่แล้วตอนนี้ไม่มีแอร์ด้วยนะ
แต่ที่วันนี้มารีวิวหลักๆแล้วอยากอยากให้ทุกคนเห็นในความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ของไอ้ทุเรียนผ่าครึ่ง แล้วก็ยัดข้าวเหนียวมูนเข้าไป แล้วก็ top up ด้วยไอศครีม ผมว่ามันพอเห็นภาพครั้งเนี้ย พอเห็นภาพเนี้ยครั้งแรกนะใน ไอ จี นะ รู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ย คนคิดแม่งแบบ เป็นใครวะ ปรากฏว่าพอได้ไปเจอเขาเขาคือแม่ค้าธรรมดา คนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบไปเรียนสูง
Wow.
ไม่จำเป็นต้องแบบเรียนวิชาการตลาดอะไรให้แบบ เพื่อไปศึกษากลยุทธ์อะไรแบบลึกซึ้งนะ บางทีถ้าเกิดเราอยู่กับมันแล้วเรารักมันแล้วเรามีความคิดสร้างสรรค์อะ เราก็จะสามารถนำเอาผลิตภัณฑ์ของเราที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ปกติธรรมดา ไปเพิ่มมูลค่าไปต่อยอด ให้กลายมาเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็มีราคาที่สูงขึ้นได้ เหมือนกับที่ร้านเจ๊นกทำไอศครีมเมื่อกี้ ทั้งเจ๋งไอเดียดี รสชาติอร่อย ลองมาชิมกันได้ครับที่รังสิตปทุมธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้การตลาดพอดีคำขอพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าทั้งรถ ทั้งตัว ทั้งมือเลอะเทอะไปหมดแล้วนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะไปดูอะไรช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ การตลาดพอดีคำจะพาทุกคนไปชิม แล้วก็ไปดูอาหารเด็ดๆครีเอทีฟสุดๆครับผมแล้วเจอกันครับ